สวัสดีค่ะ คุณครูปุญญาพรผิวขำนะคะ คุณครูวิทยาฐานะเชี่ยวชาญค่ะ โรงเรียนหนองแวงวิทยาคม จังหวัดมุกดาหารนะคะ แรงบันดาลใจในการพัฒนากระบวนการทางวิทยาศาสตร์ สิ่งแวดล้อมนะคะ ผ่านกระบวนการในการพัฒนาของ กิจกรรมต่างๆในชุมชนนะคะ โดยใช้นวัตกรรมบ้านเราโมเดลนะคะ มีแรงบันดาลใจมาจากการที่ต้องการให้ชุมชนนะคะ เป็นชุมชนที่สามารถที่จะมีรายได้นะคะ สร้างรายได้ให้กับตนเองนะคะ โดยการขับเคลื่อนผ่านกระบวนการจัดการเรียนรู้ของเด็กนะคะ แล้วก็เปิดโอกาสให้เด็กสามารถที่จะสร้างนะคะ กระบวนการเรียนรู้ผ่านวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม แล้วก็ขับเคลื่อนให้เกิดชิ้นงานนะคะ แล้วเอาความรู้กระบวนการทางกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่เรียนในห้อง เอาไปใช้ในชุมชน ให้ชุมชนเกิดประโยชน์มากที่สุด เพราะตอนนี้การ เห็นคุณค่าของสิ่งแวดล้อมที่มันกำลังจะหายไป สาบสูญไปเรื่อยๆ หายไปเรื่อยๆนี้ มันเริ่มจะลดลงไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเราเอาเยาวชนนะคะ ซึ่งเป็นนักเรียนนี้มาเรียนรู้ผ่านกระบวนการนะคะ ทำโครงงานหรือโปรเจกต์ทางวิทยาศาสตร์นะคะ แล้วเกิดประโยชน์กับชุมชน แล้วเห็นคุณค่าในสิ่งที่เขาทำนะคะ ก็จะรู้สึกว่ามันผ่านการอนุรักษ์มาจากข้างในของเด็กนะคะ ก็เลยมีความรู้สึกว่ากระบวนการที่เราใช้นวัตกรรมนะคะ บ้านเราโมเดลนี้จะเกิดนะคะ กระบวนการที่เกิดทั้งในกระบวนการในการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน และเกิดนะคะ ผลที่เกิดกับชุมชนค่ะ
สวัสดีครับผม นายเสถียรพงศ์ศรีธานุนะครับอ่าเป็นนักเรียนโรงเรียนหนองแวงวิทยาคมนะครับ แรงบันดาลใจในการทำกิจกรรมของผมคือ ผมได้ไปเห็นอ่า การเคี้ยวหมากในชุมชนนี้ แล้วเกิดข้อสงสัยในในตัวเองว่า อ่า เราเคี้ยวหมากนี่ทำไมมันถึงเกิดสีแดงทั้งๆที่เราไม่ได้ใส่สารให้สีเลย มันจึงเกิดเป็นข้อข้อสงสัยในการอ่า ศึกษาวิเคราะห์ว่าทำไมสีถึงเกิดจากอะไร พอเราอ่าได้ศึกษาตรงนี้แล้วเราก็เห็นว่าสีที่เกิดจากหมากเลยเราสามารถที่จะต่อยอดขึ้นมาทำเป็นผลิตภัณฑ์สร้างมูลค่าให้แก่มันได้ จากสิ่งที่มันไม่มีค่าให้มันมีคุณค่าในตัวของมันเอง ให้มันเพิ่มมูลค่าให้แก่มัน สามารถที่จะต่อยอดเข้าไปเป็นทำเป็นผลิตภัณฑ์ทั้งการทำปลอกหมอน การทำโคมไฟ หรือว่าการทำลายผ้าต่างๆ ที่เราสามารถเพิ่มมูลค่าให้แก่มันได้ ผลที่ผมได้รับคือทักษะกระบวนการในการทำงานในการ ลงพื้นที่ในการไปทดลองทางวิทยาศาสตร์เราได้เรียนรู้ทักษะแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์ในการสร้างสรรค์ผลงานขึ้นมา แล้วก็สิ่งที่ เป็นประโยชน์ต่อผมมากที่สุดคือเราได้เรียนรู้และก็ได้ส่งเสริมสิ่งที่อยู่ในชุมชนให้ออกมาโดดเด่นโลดแล่นในสังคมที่เป็นสังคมใหญ่ เราได้เผยแพร่วัฒนธรรมของเราที่เป็นเอกลักษณ์ แล้วก็เราได้สร้างผลิตภัณฑ์ของชุมชนที่มีความเป็นเอกลักษณ์ของเราเองด้วยครับ
นี่แหละ
ครับในส่วนที่ การสนับสนุนในส่วนของการดำเนินโครงการนะครับ ตามโครงการนะครับในการพัฒนาคลังความรู้นะครับดิจิทัลด้านสิ่งแวดล้อมของคุณครูปุญญพรนะครับ ในส่วนของในในในส่วนของผู้บริหารนะครับในนามของโรงเรียนก็คือเราก็จะสนับสนุนเต็มที่เหมือนที่เราดำเนินการตามโมเดลเราก็คือหนองแวง Love Model ซึ่งจะมี Input ก็คือ N ก็คือการสร้างเครือข่าย Network นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ Necessary Factor นะครับก็คือเราสนับสนุนปัจจัยที่มีความจำเป็น ไม่ว่าจะเป็น โฟร์ เอ็ม นะครับไม่ว่าจะเป็นด้านบุคลากร ไม่ว่าจะเป็นด้าน วัสดุวัตถุอุปกรณ์ ไม่ว่าจะเป็นด้านงบประมาณ แล้วก็ที่สำคัญก็คือในส่วนของการบริหารจัดการนะครับ เราก็ให้คุณครูที่เข้าดำเนินการนี้ได้บริหารจัดการด้วยตัวของตัวเอง ทั้งในส่วนของงบประมาณด้วยนะครับ เพื่อความสะดวกในการดำเนินการนะครับ จะดำเนินการยังไงจะทำยังไง หรือจะขอความร่วมมือจากทางโรงเรียนในเรื่องของบุคลากร ในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ เราก็จะอำนวยความสะดวกนะครับ คุณครูปุณในทุกเรื่องนะครับ เพื่อให้บรรลุตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายของโครงการครับผม